อี่ป้อย้อมผม มาย้อมหนังหัวไปเลย
อี่ป้อย้อมหนังหัว ผมบ่ย้อมเตื้อ ผมก็ย้อมแม่ลูน เออ ย้อมหนังหัว อันนี้มันแปงนะ
แก
เออ อันนี้ 800 ป๋าย 850 ละ
เนี่ย
เออ ถ้าย้อมผมเนี่ย 250 ไม่รวมกันแล้ว ปันป๋ายน้อยเดียว
แก
เออ ประมาณ 1,100 นั่นนะ
แล้วก่ำลังเกยหันเนี่ย อี่ป้อไปร้านช่างไหนมาฮะ
โอ้ อันนี้ช่างบาร์เบอร์
แก
เออ บาร์เบอร์
ป้อเหลียวข้างไหมฮะ
ฮะ
อันนี้แหละ ถ้าร้านสมบาร์เบอร์นี่
เออ บุษราบาร์เบอร์
แก
เออ
จะไปบอกหื้อหน้าไปเข้าผมซ้ำเนอะ
ฮะ
บอกเขาได้
อะไรมาเอาอีก
ง่อนเงินแม่นหมดเขาได้
โอ้ อี่ป้อมันเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าช่างมาใหม่ ช่างเนี่ยซอกหาบ่ปะน่ะ เฮาเหรอ
แก
โอ้ อี่ป้อไปซอกมาควาย ไปบอกกู้ตี้ละ มาปะใส่บุษราบาร์เบอร์ โอ้ อันนี้ต้องอย่างนี้อีกอะ
โอ้โห จะไปลืมมาจ่ายหัวเต้าใดก่อ
เออ อันนี้ 800 ป๋าย
800 ป๋าย
เฉพาะหนังหัว
เฉพาะหนังหัว
800
บ่ใจ้ผมเนอะ
850
แก
ถ้าสมมุติว่ารวมถึงผมแล้วตก 1,100
แต๊แน่
เออ บ่แปง
โอ้
บอกเปิ้นมาเนอะ
บอกมาเนอะนะครับ ใผใค่ย้อมผมเนอะนะครับ บุษราบาร์เบอร์นะครับเนาะ
เนี่ย แล้วเปิ้นแถมนี่หื้อตวยเนอะ
แถมอะหยัง
แถมกู้คนนะ ถ้ามาเปิ้นแถม
อ๋อ กู้คน ฟองผม
เออ ฟองผม
พอนะ โอ้ นี่เฮาต้องใจ๊เวลาล้างออกประมาณเป๋นวันป๋ายปะเนาะ
ประมาณอยู่ไท้สัก 4 วันนะ
แก
4 วันรวม
กว่ามันจะแลออกจากตรงนี้นะ
เออ แม่น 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 เอ๊ะ แล้วก็ฮู้แล้วเนี่ย
โอ้
แล้วบอกลูกค้าเนอะ ลูกค้ามาเด้อ มาตี้นี่นะ
อ๋อ นี่คือการรีวิวนะครับ เออ เอาแน่ เหลียวหน้านิดหน่อย โอ้โห
โห อันนี้เฉพาะ 50 คนนะ
แก 50 คนแรก
เออ เนี่ยนะ 50 คนแรก ถ้าต่อไปจะแปงแล้ว
เหลียวงีบมือมันพอ นี่ครับ โอ้โห มันต้องอย่างอี้แก
ลองงีบนี่เหรอ
นี่ครับ พองอน พองอนนะ
50 คนแรก
เอา 50 คนแรกครับ ใครที่สนใจมาตี้
สนใจเบอร์ 850
นะ
ถ้าว่า ถ้าจ๊าเหลือนี้จะบ่ตัน
เอ๊ะ
ถ้าต่อไปจะบ่นี้แล้ว บ่เอาแล้ว 850 ไปเอา 50 บาทอะ
<laughs> เฉพาะ 50 คนแรกนะครับ
50 คนแรก
จ่ายแค่ 800 ป๋ายนะครับ
850
หลังจากหมด 50 คนนั้นก็จะต้องจ่ายคนละ 50 บาท